คือมีคอร์สธรรมชาติบำบัด ก็ไปเข้าคอร์สธรรมชาติบำบัดที่เขาเขียว คนก็ไปกันเยอะ แต่ก็มีข้อแม้กันว่าการเข้าคอร์สเนี่ยต้องเจาะเลือด ทุกคนก็จะเจาะเลือด แล้วเขาก็ผลเลือดไปตรวจ และระหว่างที่ที่เข้าคอร์สอยู่อ่ะเขาก็สอนวิธีการใช้ชีวิตทำอะไรต่ออะไรก็แล้วแต่ ก็ผลเลือดก็ออกมา เขาก็บอกผลไปทีละคนทีละคน พอมาถึงตัวเองเนี่ย หมอเขาก็บอกว่าผลเลือดของคุณเนี่ย เออมันแสดงว่าคุณเนี่ยเป็นมะเร็งนะ เราเรา มะเร็งแต่ผลเลือดเนี่ยบอกมันมีผลเลือดอยู่ตัวหนึ่งแสดงผลว่าเป็นมะเร็ง อ่าก็โอเคมะเร็งก็มะเร็งก็มะเร็งที่ตับ ก็ งงๆว่าแล้วจะต้องทำยังไงต่อ คนคนอื่นที่โดนวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งเหมือนเหมือนกันเขาก็มีอาการ เศร้าร้องไห้ร้องห่มร้องไห้โทรไปฟูมฟายกับญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ เราก็มองแล้วเราก็ก็คงงงๆอยู่มั้งแล้วก็นึกไม่ออกว่าจะทำอะไร อ่ะก็ต้องโทรไปรายงาน คุณสามีก็บอกเนี่ยหมอบอกว่าว่าเขาเป็นมะเร็ง ก็บอกมาว่าเออ เป็นก็ไปหาหมอให้หมอรักษาไปเขาจะช่วยอะไรได้เขาไม่ใช่หมอ ก็แค่นั้นเหรอเออ เอาแค่นั้นก็แค่นั้น คุณหมอก็บอกเอาวิธีการก็คือใช้ ยาวิตามินไฮโดสในการรักษามะเร็ง ก็บอกอ่าเป็นเป็นยากินก็โอเคเป็นวิตามินก็น่าจะโอเคนะมัน มันก็ไม่น่าจะมีผลร้ายอะไรพอพอคุณสามีเข้ามารับ มารับที่เขาเขียวมาหมดครบคอร์ส ก็ตามหมอไปถึงเพชรบูรณ์เขาก็ให้จัดยามา เยอะมากซึ่งเป็นวิตามินทั้งนั้นยาบำรุงอะไรไม่รู้เยอะแยะหมด ปรากฏว่าพอกลับมา กินอะไรไม่ได้เลย กินยาอะไรไม่ได้เลยนอกจากวิตามินซี คือกินแล้วมีอาการคลื่นไส้ ผื่นผอม แบบคือเหมือนร่างกายมันรับ ความแรงของ วิตามินพวกเนี้ยไม่ได้ ก็ทิ้งหมดในที่สุดก็ไม่กิน แล้วก็ใช้หลักที่เขาสอนมาคือเชื่อเชื่อหลักอยู่อย่างหนึ่งว่า ตัวเองเนี่ยสามารถรักษาตัวเองได้ ถ้าเราทำให้ตัวเราแข็งแรง คือก็คนเราเนี่ยมันก็มีเม็ดเลือดขาวใช่ไหมเม็ดเลือดขาวมันก็เหมือนทหาร เราก็ทำทหารเราให้แข็งแรงก็แล้วกันก็ออกกำลังกายเดินออกกำลังตอนเช้าโดนแดดทำร่างกายให้ให้ให้ร้อนเข้าตู้อบ ทำอารมณ์ให้ดีพยายามจะนั่งสมาธิไปอยู่ที่เชียงใหม่ ก็ไปรักษาตัว ก็คือขอลางานคือขอลาออกจากงานก่อน อ่าก็ขึ้นไปอยู่เชียงใหม่กับคุณพ่อคุณแม่ ก็ไปเนี่ยเชียงใหม่แต่เช้าก็ไปเดินอากาศดี เอ่อทำดีท็อกให้ของเสียมันเอาของเสียออกจากร่างกาย เข้าตู้อบ จำได้เลยแม่ก็จะไปเที่ยว เด็ดตะไคร้ใบมะกรูดอะไรรอบบ้านเลยแล้วก็มาทำ ต้มต้มอบให้เราอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ กินมังสวิรัติคุณพ่อก็ตะเวนหาร้านมังสวิรัติที่เชียงใหม่แต่ความที่ไม่เคยพอกินเข้าไปมันก็เบื่อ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 คือเบื่อกับการกินเบื่อกับ การปฏิบัติตัวแบบนั้นแล้วอาจจะเป็นเพราะทำดีท็อกซ์ทั้งเช้าทั้งเย็น มันไปอยู่แค่ แค่เดือนเดียวพอกลับมากรุงเทพ ช่วงเวลา สามเดือน น้ำหนักมันหายไปสิบห้ากิโล เราก็เออดีเว้ยเฮ้ยมะเร็งนี่ก็มีข้อดีนะพยายามลดน้ำหนักถ้าเป็นแทบตายเคยไปเข้าคอร์สหมดไปตั้งหลายตังค์มันลดไปห้าขีดจากน้ำหนักแปดสิบเหลือหกสิบห้ากลับมากรุงเทพก็กลับมาทำงานปกติ ก็ก็ไปเดินก็คือตอนบ่ายก็ให้สิทธิพิเศษออกไปเดินออกกำลังแต่อาหารเนี่ยกินไม่ได้ จนอาจารย์อาจารย์หมอที่อยู่ที่ nursing home เขาบอกว่ากินเถอะอยากกินอะไรก็กินกินไปเถอะ สงสัยมันจะเป็นโรคอดอาหารตายซะก่อนที่จะเป็นมะเร็งตาย ทีนี้ก็กระหน่ำเลยส้มตำปูปลาร้า เนื้อน้ำตกอะไรต่ออะไรต่ออะไรเงี้ยหมูน้ำตกอะไรก็กินกินปกติเลยเดี๋ยวก็มีไข้ขึ้นสามเก้าหมดเรี่ยวหมดแรง ก็พอดีได้อาจารย์หมอที่ที่ nursing home เอ่ออายุมากแล้วอายุเท่าคุณพ่อเลยจะสักเกือบแปดสิบแล้ว แกก็มีสูตรสูตรของแกด้วยการฉีดยาหลายๆตัวผสมกันซึ่งเป็นแกเป็นหมอแบบโบราณน่ะซึ่งพอขีดฉีดเข็มเดียวชะงักเลยไข้ลงให้น้ำเกลือขวดหนึ่งก็ไข้ลงแล้วก็เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเราก็ใช้ชีวิตอยู่อย่างนั้นน่ะ แล้วจนกระทั่ง ชักเริ่มรู้สึกว่าไม่ค่อยไหวแล้วตัวเองเริ่มไม่ไหวแล้ว